ยายนิเยียจะพามาดูพริกหลังจากปลูกได้ เก้าวันแล้วค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ บางต้นก็ ติดออกรากออก ออกรากออกยอดแล้วเนาะ แต่บางต้นเนาะบางต้นก็ยังไม่ติดดีนะคะทุกคน เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้เขาก็จะไม่ติดเนาะ เหมือนเขาจะเน่าคอดิน เน่าคอดินก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าตอนที่ปลูกมันอากาศมันร้อนร้อนเนาะนี่ไง เน่าคอดินแล้วค่ะทุกคน อาการเน่าคอดิน เกิดจากความร้อน ที่ปะปะทะกับผ้าคลุม เป็นประมาณนี้ ถ้าอยากให้ดีต้องปลูกใส่ฝน ถ้าฝนไม่ตกไม่ต้องปลูกค่ะทุกคน ถ้าปลูกก็จะเกิดประมาณนี้ อาการแบบนี้ ต้นไหนที่ ไม่เป็นเขาก็จะเขาก็จะสวยงาม ออกดอกออก ออกยอดใหม่ แบบสวยงามค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ก็ออกยอดใหม่สวยงามมาก บางต้นก็ ก็จะหักไปเลย หักไปเฉยๆแบบนี้ มีหลายต้นค่ะ มีหลายต้นเหมือนกัน แต่เราก็จะซ่อมไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าต้นไหน เหี่ยว เราก็จะหามาซ่อมเนาะ ถ้าต้นไหน รากเดิน เขาก็จะเป็นแบบนี้สวยงามมากค่ะ พริกต้องการดูแลเอาใจใส่มากนะคะทุกคน หลังจากเราปลูกแบบนี้แล้วเราก็จะหา อาหารเสริม ต้องหมั่นดูแลรดน้ำ ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ทนุถนอม ต้องหมั่นดูแลเช้ากลางวันเย็น หมั่นดูแลเขาว่าเออ เขาดีขึ้นไหมอาการเขาจะออกรากไหม ติดไหม เห็นเจาะรูอย่างนี้เป็นรูระบายอากาศค่ะบางคนก็ไม่ ไม่เจาะค่ะบางคนก็เจาะเนาะ จะออกราก ออกรากแล้วจะยอดเขาก็จะขึ้นด้วย ต้นไหนเขาไม่ได้รากเขาก็ จะแห้งเหี่ยวเฉาลง การปลูกพริกนี่ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆเนาะ ลงทุนเยอะ ปลูกนะง่ายแต่ดูแลรักษานะค่อนข้างจะยากหน่อย ต้องดูแลเอาใจใส่แบบเป็นอย่างดีเลยค่ะ ทนุถนอมยิ่งกว่าลูกน้อย ลงทุนก็เยอะมากพอแล้วเราเราต้องมาทนุถนอมเขาอีก หลังจากปลูกมาได้เก้าวันค่ะ นี่แหละค่ะอายุของ ต้นพริกหลังจากเอาลงใส่ หลังจากที่เราเอามาปลูกแล้วได้เก้าวันก็จะได้แบบนี้ บางต้นก็จะสวยงาม บางต้นเขาก็จะใหญ่จะงามแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหม หญ้าแป๊บเดียวเขาก็ขึ้นแล้ว เราก็ต้องหมั่นดูแล ถ้าถ้าเราเอาดิน ขึ้นมาไว้อย่างนี้ หญ้าเขาก็จะขึ้นขึ้นตามก้อนดินค่ะ ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ ขึ้นเร็ว เร็วจริงๆ เราจะให้ดูภาพรวมกัน ติดแล้วค่ะ ที่พะยางทำพะยางให้สูงขึ้นนี่ก็เพราะว่าใคร ช่วงข้างล่างให้เขาระบายอากาศเนาะช่วงนั้นมันร้อนมาก ก็เลย ทำให้เขา โป่งข้างล่างสักหน่อย หลังจากเขาติด ออกรากออก โคนแล้ว รู้สึกว่าติดแล้วเราก็จะ เอาผ้ายางลงอีก เพราะว่า เวลาลมมา ผ้ายางจะได้ไม่เปิดเนาะ นี่แหละค่ะ เกษตรกรสวนพริกของเรา ต้องขยันต้องดูแลไม่มีเวลาพักผ่อนค่ะ ไม่มีเวลาพักผ่อนเนาะ เราต้องดูแลเอาใจใส่ สิ่งไหนที่เราทำไปแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปค่ะทุกคน ทำไปแล้วมันมีความสุข พริกก็จะมีหลายพันธุ์ค่ะ พริกของเราก็จะมีหลายพันธุ์เนาะ อันนี้เราปลูกพันธุ์ของอันนี้ซับเจ้าสัว มันจะมีซุปเปอร์ฮอตสี่สิบที่ผสมกันอยู่ต้นเตี้ยๆเนาะ มีอยู่หลายพันค่ะ เดี๋ยวคุณยายนิวเยียร์จะมาอัปเดตให้ดู เป็นประจำนะคะ หลังจากปลูกไปได้เก้าวันแล้วเราจะมา จะมาดูในตอนต่อไปว่าเขาจะ สวยงามขึ้นอีกไหม อีกกี่วันเราถึงจะใส่ปุ๋ยให้เขาเนาะ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มอยากจะใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วล่ะ เพราะว่าต้นเขา ก็กำลังจะงามกำลังจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะใส่ปุ๋ยให้แล้ว ใส่ปุ๋ยให้เราก็เอาลงใส่หลุมนี่ก็ได้เนาะ นี่ไงที่เราเจาะเจาะเป็นรู ตักลงครึ่งช้อนครึ่งช้อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ